สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ และนี่ก็คือรายการ Books and Bites ที่จะชวนทุกคนไป Read Eat Enjoy ไปกับการเมาท์มอยหนังสือ แล้วก็เราก็จะกินไปด้วยค่ะ และ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะ เราจะมาเมาท์มอยหนังสือเล่มนี้ค่ะ คดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจิค่ะ รายการนี้มันก็จะเป็นรายการแบบคุยสบายๆนะคะ เกี่ยวกับแบบหนังสือที่พลอยอ่านก็จะหยิบมาแบบคลิปละหนึ่งเรื่องหนึ่งเล่มเนาะ พร้อมกับเมนูที่เราจะกินไปด้วย ซึ่งวันนี้เราเลือกสิ่งนี้ค่ะ โอนิกิริข้าวปั้นสามเหลี่ยม ที่พลอยเลือกเมนูนี้มาเนี่ย เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นบนภูเขาไฟฟูจิ โดยที่ตัวละครเอกเนี่ยเขาไปเดิน เขาเรียกว่าอะไรไปเดินเขา เออ ไปปีนเขาภูเขาไฟ และเราอ่ะก็รู้สึกว่าเท่าที่เราได้เคยแบบดูซีรีส์ญี่ปุ่น หรือวาไรตี้รายการของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่าเวลาที่เขาไปปีนเขากันน่ะ เขาจะต้องมีข้าวกล่องไปใช่ไหมคะ แล้วส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอะไรที่แบบกินง่ายๆ หยิบง่ายๆ คาร์บเยอะๆ ให้พลังงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือกข้าวปั้นสามเหลี่ยมโอนิกิริมา เป็นการกินแกล้มไปกับการเมามอยหนังสือในวันนี้ค่ะหนังสือที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ย เราก็คงจะไม่ได้แบบสปอยใดๆนะคะ ก็จะเป็นแบบการเมาเมามอยมอยแค่แบบเส้นเรื่องหลักอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องเต็มก็คือไปตามอ่านกันได้นะคะ คดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็วันนี้ที่เราเลือกโอนิกิริมาเนี่ย แน่นอนว่าเราทำไม่เป็นเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ไปเดินซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะ แถวบ้านนี่แหละเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบเออข้าวปงข้าวปั้นอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งเมนูที่พลอยเลือกมาเนี่ยมีสาม มีสามไส้ด้วยกัน อันแรกจะเป็นแซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะ อันที่สองก็คือแซลมอนย่างเกลือ และอันที่สามก็คือแซลมอนสไปซี่ ระหว่างนี้เราก็จะไปจัดใส่จานกันนะคะ ก็ระหว่างจัดไปนะคะ เราก็จะมาขอเกริ่นนิดนึงเกี่ยวกับหนังสือคดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจินะคะ เล่มนี้มันจะเป็นหนังสือที่พูดถึงคดีฆาตกรรมสองคดีด้วยกัน อันแรกเกิดขึ้นบนภูเขาไฟฟูจิ กับอีกอันหนึ่งก็คือเกิดขึ้นในเมือง แล้วมันดันเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน สิ่งเชื่อมโยงสำคัญของสองคดีนี้ค่ะ ก็คือเสียงร้องค่ะทุกคน เสียงร้องแปลกประหลาดที่มันมีเกิดขึ้นเหมือนกันทั้งสองคดีทีนี้เนี่ยมันก็เลยแบบว่าเออเริ่มแบบมีจุดเชื่อมโยงกันอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นก็คือว่า ฉันแกะถูกหรือเปล่า อ่า ก็คือไส้แหกไปแล้วนะทุกคน ถูกไหมอ่ะ เออ อ่ะ ไม่ได้สวยแต่ว่าก็ แต่งซะหน่อยละกันเนาะ คือในหนังสือเขาจะพูดถึงคดีบนภูเขาไฟฟูจิมากกว่า โดยที่ตัวละครที่ไปเดินบนภูเขาไฟฟูจิอะค่ะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า คนเป็นแก๊งออฟฟิศ คนแรกก็จะเป็นหัวหน้า เออ อ๋อ จริงๆคือห้าบวกหนึ่ง หัวหน้าหนึ่งคน แล้วก็มีทีมอ่ะอีกห้าคน สองในห้าเนี่ยเป็นคู่มั่นเก่าที่เพิ่งเลิกลากัน แล้วก็อีกสองในห้าเนี่ยก็คือเป็นคู่รักกัน แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ ทั้งห้าคนเนี้ยเขาเหมือนแบบ คือในหนังสือเขาก็บรรยายว่าเป็นเหมือนทีมรวมดาวอ่ะ แบบทำงานเก่ง performance ดี ผลงานดี แล้วก็หน้าตาดี อ่ะ แล้วประเด็นก็คือว่าเขาอะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในในเป็นผลงานของทีมละกัน แบบผลงานร่วมกัน เขาก็เลยจะมาฉลองกันด้วยการไปปีนภูเขาไฟฟูจิด้วยกัน เหมือนเป็นการ พิชิตยอดเขาร่วมกัน เออ เหมือนอารมณ์แบบฉลองความสำเร็จร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เหตุก็คือดันต้องมาเจอกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นบนภูเขาไฟ นี่เลยจัดเสร็จแล้วนะคะ ก็รูปร่างหน้าตาอาจจะแบบเออไม่ค่อยมีความ เป็นโอนิกิริที่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะแบบอาจจะเยินๆไปบ้าง ก็ทั้งสามไส้เป็นไส้ปลาแซลมอนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มชิมกันที่ไส้แรกก่อนเลย คิดว่าเป็นสไปซี่นะ เท่าที่ดูจาก รูปการแล้วนะคะ อืม มีความแบบหอมน้ำมันงา แล้วก็เผ็ดๆ ก่อนหน้านี้ไม่เคยกินโอนิกิริแบบที่ แช่เย็นมาแล้วก็ไม่ได้อุ่น วันนี้ก็ไม่ได้อุ่นนะ แต่ก็รู้สึกว่า เหมือนเราทิ้งไว้สักพักนึงอะค่ะ ข้าวมันกำลังพอดี เมื่อก่อนอะที่ซื้อมากินอะก็คือว่า ข้าวแข็งเป๊กเลยหลังจากที่แบบออกมาจากตู้เย็นแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ถือว่ากำลังดี อืม แล้วก็รสเนี้ยมันมีความแบบ ตัดเลี่ยนนิดนึง เออ มีความเผ็ดที่ไม่ได้น้อยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้มากเกินไป แล้วก็อย่างที่บอกกลิ่นน้ำมันงาคือดีมาก แต่ว่าโดยรวมคิดว่าอันนี้โอเค ใช้ได้เลย อ่ะ แล้วก็คือ ฉันว่าฉันรู้ว่า เออ กินไปแล้วก็คือต้องแบบไง ต้องหิวน้ำอะเนาะ ซื้อชาเขียวมาด้วย ใดๆก็คือ วันนี้เบิร์ดได้มีสปอนเซอร์เด้อ กลับมาต่อกันที่หนังสือนะคะ คือเล่มเนี้ยจริงๆแล้วว่ามันเป็นหนังสือที่อยู่ในคอลเลกชันของมรดกโลกญี่ปุ่น คอลเลกชันเนี้ยมันมีทั้งหมด ห้า เล่ม ก็คือจะมีคดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจิเนี่ยเป็นเล่มที่สอง แต่ว่าเล่มแรกอ่ะมันจะมีคดีฆาตกรรมหมู่บ้านชิราคาวาโกะ แล้วก็เล่มที่สามหลังจากตัวภูเขาไฟฟูจิอะค่ะ จะตีพิมพ์ออกมาเป็นคดีฆาตกรรมโดมปรมาณู แล้วก็คดีฆาตกรรมปราสาททองปราสาทเงินทั้งหมด ห้า เล่ม ที่พูดถึงคอลเลกชันนี้ขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วว่าคอลเลกชันเนี้ยแต่ละแต่ละเล่มอะค่ะมันเป็นเรื่องที่จบในเล่มไม่ได้มีความต่อเนื่องเกี่ยวพันกัน แต่ว่ามันจะมีตัวละครหลักที่เขาอาจจะวิ่งไปวิ่งมาหลายๆ หลายๆเล่ม เออ ซึ่งพออย่าเพิ่งอ่านเล่มนี้เป็นเล่มแรกเนาะ เราเจอตัวละครที่เป็นตำรวจ คู่หูกันเป็น สารวัตรแล้วก็คู่หูของเขาที่มาปีนเขาด้วยกัน คนที่สำนักพิมพ์อะค่ะ ที่บูธตอนที่พลอยไปซื้อหนังสือที่งานหนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวละครที่เป็นตำรวจสองคนนี้เขามีไปโผล่ในหนังสือตั้งแต่เล่มแรกก็คือหมู่บ้านชิราคาวาโกะด้วย แล้วเขาก็มาอยู่ในเล่มนี้ด้วย เขามาอยู่ในเล่มนี้ตอนที่เกิดเหตุการณ์คดีฆาตกรรมบนภูเขาไฟฟูจินะคะ ซึ่งสองคนนี้มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาได้ลาพักร้อน แล้วเขาก็ไปปีนเขาด้วยกัน เขาได้เข้าไปเกี่ยวพันกับคดีเนี้ยตอนช่วงที่เกิดเหตุ แล้วก็ช่วงที่สืบสวน อ่า แต่ว่าแบบไปเฉียวๆนะ แต่ประเด็นก็คือว่ามันมีสองคดีเกิดขึ้นใช่ปะ คู่หูตำรวจสองคนนี้ค่ะ เขาก็ได้ไปรับผิดชอบอีกคดีหนึ่ง ก็คือหลังจากที่เขาไปแบบเวเคชั่นกันมา แล้วก็แบบว่าลงมาจากพักร้อนแล้วอะนางก็คืองานเข้า ก็ต้องไปรับผิดชอบคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเมือง ซึ่งประเด็นก็คือว่าเขาอะเหมือนเจอจุดเชื่อมโยงนั่นแหละกับสองคดีนี้ว่ามันมีเสียงร้องประหลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งเสียงอันเนี้ยมันค่อนข้างยูนิคไงทุกคน แล้วเขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงเดียวกัน แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันของทั้งสองคดีนี้ โอเค ต่อไปเราจะมาขอชิมไส้นี้ก่อนนะ เป็นไส้ปลาแซลมอนเช่นกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นย่างเกลือค่ะ ถ้าจำไม่ผิด อืม ใช่ ย่างเกลือ ก็คือ รสชาติจะมีความแบบออกจะ healthy นิดๆ เหมือนกับว่า ไม่มีซอส ไม่มีอะไรที่แบบเป็นรสชาติปรุงแต่งมากนะ จะเป็นแบบ เน้นได้กลิ่นข้าว เน้นได้กลิ่นแบบปลาแซลมอนอะไรเงี้ย ซึ่ง อ่ะถ้าถามพลอยมันก็ไม่ได้แบบไส้มันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้น้อยจนถึงแบบไม่ไม่รู้สึกถึงความมีแซลมอนอยู่ในนั้นนะนะ แต่ว่ารสเมื่อกี้คืออร่อยกว่า อันนี้คิดว่ามันต้องมีแบบอะไรมาแกล้มๆนิดนึง อย่างเช่นแบบกิมจิหรืออะไรเงี้ย ถึงรู้สึกว่าแบบมันจะไปได้ลื่นกว่านะ อืมจริงๆโอนิกิริเนี่ยก็ดูจะเป็นอาหารที่ไม่เลวเลยนะคะ ในการที่แบบเออเราจะพกไปไหนมาไหนใช่ป่ะ เพราะดูมันก็ค่อนข้างที่จะกินไม่ยาก แล้วก็พกง่ายไม่ต้องอุ่นอะไรเงี้ย เวลาที่ หิวหิวแบบระหว่างเดินทางเนาะขับลงขับรถอะไรเงี้ย เออ ก็คิดว่าช่วยรองท้องได้ดีเลยทีเดียว ทีนี้ก็กลับมาที่เรื่องของ คดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมคะ คือแบบเราเองอ่ะเคยได้ไปปีนเขาที่เชียงดาว เราก็รู้สึกว่าตอนที่พลอยไปปีนเขาอ่ะพลอยว่า ภูเขาที่อยู่ข้างหน้าเราคือแบบมันยิ่งใหญ่มากใช่ไหมทุกคน คือ แต่ว่าบทบรรยายของภูเขาไฟฟูจิเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบมันแบบยิ่งโคตรใหญ่เลยอะจริงๆในตอนที่อ่านอะแอบลุ้นเหมือนกันนะว่ามันจะมีคอนฟ lict เกิดขึ้นหรือเปล่าของแบบเจ้าพนักงานหรือตำรวจตำรวจที่แบบดูแลพื้นที่เพราะว่าการที่ภูเขาไฟใหญ่ขนาดนั้นน่ะสถานีตำรวจที่ดูแลพื้นที่อะมันไม่น่าจะแบบเป็นสถานีตำรวจที่เดียวอะไรเงี้ยเออก็แอบลุ้นอยู่ว่าแบบจะเห็นคอนฟ lict ของตำรวจญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเออก็ไม่ได้มีพูดถึงในเรื่องนี้นะคะแต่สิ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจิที่มากกว่านั้นแล้วก็พูดเยอะอ่ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อคือเรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นอ่ะค่อนข้างที่จะมีความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็นับถือธรรมชาติอ่ะเหมือนเป็นเทพเจ้าเออบูชาธรรมชาติเหมือนเป็นเทพเจ้าอะไรเงี้ยเราเท่าที่เราจำได้อ่ะเหมือนธรรมชาติทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวของคนญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบภูเขาแม่น้ำหรือแม้แต่สัตว์ต่างๆก็จะมีเทพเจ้าประจำตัวทั้งนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเออคนญี่ปุ่นอ่ะเขาดูแบบเป็นคนที่ค่อนข้าง humble เนาะเหมือนเขาให้เกียรติแล้วก็นับถือสิ่งที่เขารู้สึกว่าแบบเออมันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองมากๆอะไรเงี้ยอืมก็เป็นจุดหนึ่งที่มันตอกย้ำถึงแบบเออความประทับใจแหละที่เรารู้สึกว่าเออคนญี่ปุ่นเขาน่ารักเพราะว่าอะไรสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะเป็นไส้ ย่างซีอิ๊วเออเดี๋ยวมาดูว่าแบบมันจะมีความฉ่ำซีอิ๊วมากน้อยแค่ไหนนะ แก <laughs> เห็นไหมซีอิ๊วอะ Where is my salmon อ๋อโอเคอยู่ข้างในแหมก็ไปใส่ความเขาอุ้ย ทุกคน อืมคือ ไอ้ไส้สองไส้ที่ผ่านมา แซลมอนมันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบเป็นบดๆมาแล้วอะเป็นขยี้ขยี้มาแล้วอะแต่อันเนี้ยมันเป็นชิ้น เนี่ยค่ะ เป็นชิ้นเหมือนแบบเอาทั้งชิ้นอะไปย่างซีอิ๊วขออนุญาตชิมอันนี้ อืม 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 อร่อยได้เรื่องอยู่นะ เฮ้ย กินแล้วเริ่มหิวนะ พูดถึงว่า พูดถึงว่า อืม กินเป็นข้าวเหนียวเลย อ่ะ โดยสรุปนะคะ เราจะสรุปเรื่องโอนิกิริหรือเราจะสรุปเรื่องหนังสือก่อนดี ก็คือถ้าเป็นโอนิกิริเนี่ย ถ้าถามพลอยนะ สามไส้ที่เลือกมาจะมีแซลมอน spicy แซลมอนย่างเกลือ แล้วก็แซลมอนเทริยากิ แซลมอน spicy ก็คือยืนหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยเทริยากิ แล้วก็ เอ่อย่างเกลือ แต่ว่าถ้าใครอยากจะ health ตรง healthy นะพลอยคิดว่าย่างเกลือก็ดูแบบรสชาติคือบริสุทธิ์มากอะคือแบบไม่ไม่มีหวานมีเค็มอะไร ก็คือเป็นเกลือกับแซลมอนนะคะ เอ้ยเป็นข้าวกับแซลมอน ส่วนคดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจิเนี่ย จะบอกว่าถ้าใครชอบสืบสวนสอบสวนอะคิดว่าก็น่าจะชอบอยู่แล้วแหละ แล้วก็เหมาะกับคนที่ยังไม่เคยอ่านสืบสวนสอบสวนอะได้ หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าเราเองอะก็เป็นคนที่เพิ่งเริ่มอ่าน สอบสวนได้ไม่เยอะไม่ใช่แฟนสอบสวน แต่ว่าอยากจะเข้าสู่วงการ แล้วก็ใครที่จิตอ่อนเหมือนดิฉันนะคะ คดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจิน่าจะตอบโจทย์ เพราะว่าฉากบรรยายการฆาตกรรมหรือว่าการเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โหดร้ายมาก เออพอแบบพอไหว คือจริงๆอ่ะด้วยความแบบสืบสวนสอบสวนแล้วก็ฆาตกรรมอ่ะแล้วจากสำนักพิมพ์ Humming Book เนี่ย มันมีแบบหลายเลเวลมาก แล้วคนที่เป็นสายอ่านงานฆาตกรรมอ่ะก็จะชอบการแบบบรรยายที่ค่อนข้างแบบเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเออแต่ว่าตอนที่พลอยไปซื้อก็จะถามเขาว่าเออแบบขอ soft ๆขออะไรที่แบบว่ายังเพิ่งเป็นแบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็เลยแนะนำเป็นเล่มนี้มา ใครสนใจก็ไปตามได้ เพราะว่ามันก็อ่านสนุกอ่านเพลิน แล้วก็ไม่ได้ยากมาก ไม่ได้โหด ไม่ได้เลือดสาดมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าติดตาม อาจจะไม่ได้แบบหูยวางไม่ลงอะไรเงี้ย เออ แต่ว่ามันก็สนุกในเลเวลของความแบบสืบสวนสอบสวนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรกของรายการ Books and Bites นะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วมีแบบเออความคิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบคอนเทนต์แนวนี้อะไรเงี้ย ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วใครชอบก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกให้กำลังใจพลอยได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอเป็นเพื่อนให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยกินข้าวไปดูคลิปเราไปแบบ joy ๆอะไรเงี้ยเนาะเหมือนมีเพื่อนกินข้าวไปด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย Read Eat Enjoy กันแตน